สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านนะครับก็มาป้ากันเป็นประจำกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่26พฤศจิกายน 2564 ครับ มาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะครับผมแต่ว่านี่นะครับภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศเย็นนะครับและก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง โดยมีการรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาคนะครับวัดได้ 6.0 มิลลิเมตรที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือแต่ว่านี่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของภาคนะครับอยู่ในช่วง27ถึง34 องศาเซลเซียสนะครับ โดยมีการรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 33.7 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี่นะครับผมภาคเหนือตอนบนนะครับก็วัดได้อยู่ในช่วง 19ถึง22 องศาเซลเซียสและภาคเหนือตอนล่างก็วัดได้อยู่ในช่วง20ถึง23 องศาเซลเซียสนะครับ โดยเจ้านี่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบนะครับวัดได้ 19.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอตุงจ้างจังหวัดน่านครับ ถ้ามาดูการรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ้านี่นะครับผมโดยตียอดดอยอินทนนท์นะครับอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 10.5 องศาเซลเซียสตีกิวแม่ปานนะครับวัดได้ 8.0 องศาเซลเซียสและตีสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับวัดได้ 14.4 องศาเซลเซียสครับ ถ้ามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับผมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะครับลักษณะจะอีจะย่างฮื้อภาคเหนือของเราก็มีอากาศเย็นนะครับ และก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ไว้ตัวนะครับผม ต่อไปครับมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงข้างหน้านะครับผม ภาคเหนือตอนบนก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับและก็มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-21 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-32 องศาเซลเซียสครับ โดยลมเป็นลมตะวันออกนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับบริเวณยอดดอยนะครับก็มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 9-15 องศาเซลเซียสครับ และสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-22 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-33 องศาเซลเซียสครับ โดยลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับบริเวณยอดดอยนะครับก็มีอากาศเย็นถึงหนาวโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 14-18 องศาเซลเซียสครับ และสุดท้ายนี่นะครับผมภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแต่ก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตีเบอร์โทร 053-277-919 ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตลอดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน